รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ได้กล่าวถึงความสำคัญของทรัพย์สินทางปัญญาว่า
การบังคับใช้ทรัพย์สินทางปัญญาอย่างจริงจังจะเป็นส่วนสำคัญที่ผลักดันให้ระบบการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาของไทยเข้มแข็งเป็นรากฐานของการพัฒนาประเทศด้วยนวัตกรรมอย่างยั่งยืนต่อไป
รัฐบาลได้ให้ความสำคัญในการปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเป็นอย่างยิ่งทั้งตลาดที่มีการขายสินค้าละเมิดและตลาดออนไลน์ การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาได้เปลี่ยนจากการละเมิดในท้องตลาดเป็นการละเมิดบนอินเทอร์เน็ตมากขึ้น ซึ่งในด้านการดำเนินการเพื่อป้องปรามการละเมิดออนไลน์มีทั้งการจับกุมละเมิดออนไลน์และการปิดกั้นเว็บไซต์หน่วยงานภาครัฐและเอกชนทั้งไทยและต่างประเทศต่างให้ความสนใจเกี่ยวกับสถานการณ์การละเมิดบนอินเทอร์เน็ตในไทย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้บังคับใช้กฎหมายเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องการสร้างกลไกความร่วมมือในการป้องปรามการละเมิดบนอินเทอร์เน็ตมีความสำคัญอย่างมากในเดือนกรกฎาคมปี 2019 ได้มีการจัดประชุมหารือกับเจ้าของสิทธิ์และผู้ประกอบการด้านอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินการหากพบการจำหน่ายสินค้าละเมิดจากนั้นกรมทรัพย์สินทางปัญญาประชุมหารือกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเจ้าของสิทธิ์และผู้ประกอบการด้านอินเทอร์เน็ตและนำมาสู่การจัดทำ MOU โดยกำหนดบทบาทของผู้ลงนามไว้2ส่วน ส่วนแรกบทบาทด้านการป้องปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาโดยเริ่มต้นได้3ช่องทางคือประชาชนแจ้งเบาะแสการละเมิดออนไลน์มายังกรม 2. กรมทรัพย์สินทางปัญญาสำรวจแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตแจ้งต่อเจ้าของสิทธิ์ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง 3. เจ้าของสิทธิ์ที่พบการจำหน่ายสินค้าละเมิดบนอินเทอร์เน็ตแจ้งรายงานไปยังผู้ประกอบการด้านอินเทอร์เน็ต ส่วนที่ 2 บทบาทด้านการส่งเสริมผู้ประกอบการด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ประโยชน์ที่จะได้รับจากการจัดทำบันทึกข้อตกลง 1. เสริมสร้างกลไกความร่วมมือในการป้องปรามการละเมิดบนอินเทอร์เน็ต 2. ปกป้องสิทธิ์ของเจ้าของสิทธิ์และป้องกันผลกระทบต่อผู้บริโภค 3. สร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อระบบการซื้อขายสินค้าบนอินเทอร์เน็ต 4. เสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการประกอบธุรกิจเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างมั่นคงและยั่งยืน กระทรวงพาณิชย์ยังคงมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปโดยตระหนักถึงความสำคัญของทรัพย์สินทางปัญญา ที่มีต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ